สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Gaming Review นะครับ วันนี้เราจะมาสอนกันใช้ปลั๊กอิน Hudit กันนะ เอ้ย ออกไปครับ นับขั้นแรกเตรียมป้ายมา วางตรงไหนก็ได้ วางเลยครับ ไม่ต้องเขียนอะไรครับ ก็คือมันคือป้ายพิมพ์ไทยครับ ก็มองไปที่ป้าย ทับ S E D I T E D I T นะครับ โอ้ย อะไรขึ้นมานะ ครับ ศูนย์คือบรรทัดที่1ครับ 1 2 3 1 2 2ก็คือ3 3ก็คือ4ครับ เอาบรรทัดแรก เอาพิมพ์ไทยครับ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นนะครับ ถ้าอยากให้มีสีก็ไปหาโค้ดสีมานะครับ ในมิอะไรไม่รู้อ่ะ นี่ เอามาละ2 1ครับ คุณออกหน่อยครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นภาษาไทย ถ้าคุณมาอย่างนี้ นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว นี่นะครับ แล้วคุณพิมพ์ภาษาไทย ตึ๊ด แล้ว อ้าว ครับ มันก็จะขึ้น เครื่องหมายงงนะครับ ก็เสร็จเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย โย